ขอประทานกราบทูล และเรียนท่านที่เคารพ และมิตรสหายในเฟซทุกท่านครับ ผม พลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ก็จะได้นำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับวีรกรรมนักรบไทย เป็นครั้งที่สอง ต่อจากเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นตอนแรก เมื่อวานได้นำเรียนถึง วีรบุรุษ ที่ใช้นามว่า พันเอกชัยชาญ หานนาวี ซึ่งท่านเป็น นายทหาร ชุดแรกๆที่ ลาออกจากราชการ และเข้าไปบรรจุรับราชการในกองทัพของเจ้าสุวรรณภูมา ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสื่อสาร และก็ถูกทหารเวียดนามเหนือจับในดินแดนประเทศลาว ส่งตัวท่าน ไปพักอยู่ที่คุกแรกรับครั้งแรกก็คือที่เดียนเบียนฟู จากนั้นก็ส่งตัวไปที่ ฮานอยฮิลตัน ในกรุงฮานอย ซึ่งเป็นสถานที่จำขัง นักโทษสงคราม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวอเมริกา ท่านก็จะเป็นเพื่อนนักโทษรุ่นเดียวกับวุฒิสมาชิกจอห์นแมคเคน ซึ่ง เมื่อไม่กี่ปีมานี้ ก็ได้ลงสมัครเข้าชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา กับโดนัลด์ทรัมป์ จากการที่ท่านได้ช่วยเหลือนักบินอเมริกา มากมาย ให้พ้นจากการทารุณโหดร้ายของทหารเวียด จึงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป จนทำให้รัฐสภาสหรัฐ มอบเหรียญกล้าหาญชั้น Silver Star และ Legion of Merit ให้กับท่าน ท่านถึงแก่มรณกรรมในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปีนี้เอง สถานทูตอเมริกา ส่งสารแสดงความเสียใจ พร้อมกับรัฐสภา ก็ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร นำธงชาติอเมริกันและเครื่องประดับเกียรติยศ มามอบให้กับทายาทของท่าน ณ สถานที่สวดพระอภิธรรมที่วัดโสมนัส นับว่าเป็นวีรบุรุษที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ สงครามเมืองลาว เป็นสงคราม ที่รบพุ่งกัน ระหว่าง ฝ่ายของเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าสุภานุวงศ์นายกอยสอนพรหมวิหาร โดยมีชาติอื่นๆเข้ามาแทรกแซง ทั้งสหรัฐอเมริกา เวียดนามเหนือ ส่วนไทยนั้นเรามีนโยบายการรบนอกประเทศ เพื่อไม่ให้ประเทศของเรานี้ ประสบความเสียหายย่อยยับจากการสงคราม นโยบายนี้เป็นนโยบายที่มีเหตุผล และเหมาะสมทำให้ประเทศของเรา ไม่ประสบกับความเสียหาย และส่งกำลังพล ส่วนหนึ่งลาออกจากกองทัพไทย แล้วก็ไปสมัครอยู่ในกองทัพของเจ้าสุวรรณภูมา และก็ช่วยเหลือสนับสนุนกำลังรบหลักทางด้านลาวตอนเหนือก็คืออยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของนายพลวังเปา ซึ่งควบคุมทหารม้งและทหารขมุ ในการต่อต้านพวกเวียดนามเหนือ ส่วนทหารลาวนั้นเนื่องจากมีกำลังพลไม่มากนักก็ทำหน้าที่ระวังป้องกันในรอบนอก ดังนั้น นโยบายนี้จึงเป็นการขัดขวางมิให้ เวียดนามนั้นสามารถจะเข้ามา รุกรานประเทศไทยตามแผนการของพวกมัน ที่ต้องการจะยึดครองประเทศไทยและเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยภายใต้พระมหากษัตริย์เป็นประมุขให้กลายเป็นระบอบคอมมิวนิสต์โดยล้มล้างสถาบันกษัตริย์ทั้งหมด ให้หมดสิ้นไปภายในปี 2520 นั่นก็คือแผนการของเวียดนามที่ได้กำหนดไว้ ถ้าหากไทยล้มไปแล้ว ก้าวต่อมาก็คือการเข้าสู่มาเลเซีย อินโดนีเซีย จุดสุดท้ายที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์นั้นกำหนดไว้เป็นเป้าหมายที่จะดำเนินการในแปซิฟิก ก็คือการเปลี่ยนแปลง ออสเตรเลียให้เป็นประเทศคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกัน แต่จากผลของสงครามเวียดนาม และการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆ ความขัดแย้งของพวกประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยกัน ก็คือการขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างจีนกับสหภาพโซเวียต ประกอบกับการที่ไทยดำเนินนโยบายในการรบนอกประเทศนั้น จึงทำให้แผนการของเวียดนามล้มเหลวไม่สามารถบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ได้ การสู้รบ เริ่มต้นมีมาตั้งแต่ปี 2504 แต่ก็ยังไม่มีทหาร ที่ลาออกจากกองทัพไทยไปช่วยกองกระบวนการกองทัพประเทศลาวมากนัก เริ่มมี ความหนาแน่นของการส่งกำลังรบก็คือในปี 2512 โดยเริ่มต้น ตำรวจตชด.ส่งกำลังเข้าไปฝึก การรบพิเศษให้กับทหารม้งจำนวน 1,000 คน ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณยุทโธปกรณ์ และ การสนับสนุนอื่นๆของหน่วยพารู ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่รับเงินจาก CIA และ การครองอากาศในพื้นที่นั้นน่ะ จะผ่านทางบริษัทแอร์อเมริกา หลังจากปี 2512-13 นั้นกำลังรบหลักของไทยก็จะไม่มี ก็มีกองกำลังที่เรียกว่าทหารเสือพราน ซึ่งส่วนหนึ่งก็ลาออกจากกองทัพไทย ไปสมัคร กับทำการรบอยู่ในกองทัพลาว การรบขั้นแตกหักรุนแรงที่สุดนั้นเกิดขึ้นในปี 2514 ปี 2514 เป็นปีที่ฝ่ายเวียดนามเหนือนั้นสามารถจะ รวมตัวกันได้เป็นปึกแผ่น และ ก่อสร้างเส้นทางสายโฮชิมินห์ประสบความสำเร็จถึงแม้สหรัฐอเมริกาจะพยายามทิ้งระเบิดทำลายมากเพียงใดก็ตามก็ไม่สามารถจะตัดเส้นทางนี้ได้ เริ่มทำการรุกไล่เข้าไปสู่ดินแดนเวียดนามใต้มากขึ้นโดยประสานกับกองโจรเวียดกงที่มีอยู่ในเวียดนามใต้ สามารถเปิดการรุกรบครั้งใหญ่ในการยึดครองนครใหญ่ของเวียดนามใต้ก็คือเมืองเว้และบีบเข้าสู่ไส้ง่อนเป็นลำดับจนกระทั่งได้รับชัยชนะในปี 2018 ในปี 2014 ที่เรียกว่ามีการรบครั้งใหญ่ในสงครามลาวนั้นก็เพราะว่ากองทัพเวียดนามเหนือนั้นระดมกำลังพลจำนวนมากเพื่อต้องการเข้าครอบครองลาวตอนเหนือเนื่องจากเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการส่งสิ่งอุปกรณ์และการลำเลียงพลเข้าสู่เวียดนามใต้เพื่อทำการรุกไล่รัฐบาลงูดินเดียม กองกำลังทหารเสือพราน ได้ส่งไป ในส่วนที่มีกำลังสูงสุดก็คือฐานราบ 27 กองพัน ฐานปืนใหญ่ 3 กองพัน และปฏิบัติการอยู่ใน 3 พื้นที่ ที่มีจำนวนมากก็คือที่ ทุ่งไหหิน บริเวณล่องแจ้ง และทางด้านตอนใต้ลงมา ล่องแจ้งเนี่ยเมื่อวานได้เล่าให้ท่านที่สนใจได้รับฟังแล้วว่า เป็นกองบัญชาการของนายพลวังเปา ซึ่งเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพม้ง ลักษณะของเมืองล่องแจ้งนั้นมีสนามบินอยู่ตรงกลาง มีหุบเขาล้อมรอบดังนั้น ภูมิประเทศจะคล้ายคลึงกับเดียนเบียนฟูซึ่งฝรั่งเศสก็เพลียงพล้ำมาแล้วในศึกเดียนเบียนฟูก่อนหน้านั้นคือในปี 1954 ต้องแจ้งการจะระวังป้องกันให้ได้ผลนั้นจะต้องยึดครองเนินเขาโดยรอบเมืองที่เรียกว่าเนินสกายไลน์ ดังนั้นกองกำลังเสือพรานจึงตั้ง กองบัญชาการและกำหนดหน่วยระวังป้องกันอยู่ตามเรียงรายไปตามเนินเขาเหล่านี้ จุดที่ล่อแหลมที่สุดก็คือกองพัน 609 ในช่วงนั้นเวียดนามเหนือ สามารถระดมกำลังพลได้เป็นจำนวนมากพร้อมกับอาวุธหนัก ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตรของสหภาพโซเวียตและยานเกราะ PT-76 รวมกับรถถังขนาดกลาง T-34 ซึ่งเหลือใช้เป็นจำนวนนับหมื่นๆคัน จากสงครามโลกครั้งที่สองสหภาพโซเวียตก็แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมาให้เวียดนามเหนือ ส่วนปืนใหญ่ของสหภาพโซเวียตขนาด 130 มิลลิเมตรนั้นอำนาจการยิงก็ประมาณเกือบ 30 กิโลเมตร เรียกว่าค่อนข้างจะยิงได้ไกลมากและมีความแม่นยำพอสมควร สำหรับกองกำลังเสือพรานนั้น มีกองพันทหารกองพันปืนใหญ่ 3 กองพัน ก่อนที่จะเล่าสู่วีรกรรมของท่านอินทนิลนั้นก็ต้องนำเรียนให้ทราบเสียก่อนว่า ลักษณะในการรบร่วมระหว่างทหารปืนใหญ่กับทหารราบนั้นมีหลักนิยมอย่างไร หลักนิยมของสหรัฐอเมริกากับหลักนิยมของไทยอันเดียวกันเพราะเราใช้หลักนิยมของอเมริกันเนี่ยเป็นแกนในกองทัพไทย ปืนใหญ่หลักของเรามี2ขนาดก็คือ105มิลลิเมตรกับ155มิลลิเมตร ปกติแล้วจะแบ่งภารกิจแตกต่างกันไปเรียกว่าชรกับชต ปืนใหญ่155มิลลิเมตร จะทำการยิงชรก็คือการยิงสนับสนุนช่วยส่วนรวม หมายถึงว่าฐานยิง155เมตรฐานหนึ่ง จะต้อง cover หรือว่าครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการของ กองพันที่อยู่ในบริเวณรัศมีปืนนั้น อย่างน้อยก็2หรือ3กองพันที่สามารถควบคุมได้เพราะปืน155นั้นสามารถจะยิงได้ไกลกว่าปืน105ดังนั้นการ ติดตั้ง กองพันปืนใหญ่155ก็จะต้องวางไว้ในภูมิประเทศที่เหมาะสมในการที่จะช่วยยิงสนับสนุนเป็นการส่วนรวมให้กับหน่วยทหารจำนวนมากเป็นส่วนรวมไม่ได้เจาะจงไปสู่หน่วยใดหน่วยหนึ่ง ซึ่งตรงกันข้ามกับ ปืนใหญ่105มิลลิเมตรซึ่งได้รับภารกิจให้ยิงแบบชต ก็คือการยิงสนับสนุนโดยตรง หมายถึงว่ามีภาระรับผิดชอบกองพันใดกองพันหนึ่งเป็นการเฉพาะ และในการวางกำลังระหว่างทหารราบกับทหารปืนใหญ่นั้นจะต้อง ถ้าหากเป็นไปได้ก็จะต้องวางกำลังอยู่ในรัศมีการยิงชรหรือชต ของกองพันปืนใหญ่เพื่อที่ได้ระวังป้องกันการเข้าตีของข้าศึก ยุทธวิธีของไอ้พวกเวียดนามเนี่ยมันก็ลอกมาจากวิธีของสหภาพโซเวียต ไม่มีอะไรมากโซเวียตในนิยมใช้ ยุทธวิธีแบบคลื่นมนุษย์ ก็คือด่านหน้าเข้าตีข้าศึกด้วยจำนวนกำลังพลที่มากกว่า โดยใช้อำนาจการยิงข่มจากอาวุธหนักไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักที่ติดตั้งอยู่บนที่สูงหรือว่าการยิงสนับสนุนจาก ปืนใหญ่รถถัง ดาหน้าโถมเข้ามาในคราวเดียวกันเป็นจำนวนมากเหมือนกับการเข้าตีตรงหน้า ยุทธวิธีแบบนี้ถ้าหากมีอำนาจการยิง cover ไม่เพียงพอยิงคุ้มครองไม่เพียงพอก็จะสูญเสียกำลังพลมากเพราะว่าเข้าตีหน้าข้าศึกพอดี ปกติแล้วฝ่ายตั้งรับก็จะได้เปรียบมากกว่าเพราะว่ามีชัยภูมิที่ตัวเองเลือกได้ และ กำลังรบเนี่ยอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมก็จะต้องมีการ ลดทอนอำนาจการรบของข้าศึกเช่น การยิง รบกวนประจำชั่วโมงทำให้ฝ่ายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหลับนอนได้เต็มที่ก็ไม่ทราบว่ามันจะเข้าตีเมื่อไหร่ก็จะลดประสิทธิภาพในการทำงานของทหารดง และขณะเดียวกันก็พยายามจะขุด คูเลตหรือว่า ขุดสนามเพลาะ คืบเข้ามาใกล้แนวเราให้มากที่สุด และเมื่อถึงวันวอเวลานอก็ดานหน้าขึ้นมาโจมตีพร้อมกันตลอดแนวลวดหนามนี่ก็คือยุทธวิธีที่เขาทำกันคือใช้กำลังพลที่มากกว่าใช้อำนาจการยิงที่สูงกว่าและใช้อาวุธทุกชนิด เข้าตีฝ่ายตั้งรับในระดับตรงหน้าที่ที่ตั้งของกองพัน 609 นั้นเป็นจุดที่ควบคุม จุดยุทธศาสตร์บริเวณเนินสกายไลน์ ซึ่งข้าศึกถ้าหากยึดพื้นที่นี้ได้ก็จะสามารถอาวุธหนักขึ้นมาตั้งและยิงทำลายเมืองล่องแจ้งหรือกองบัญชาการของนายพลวังเปาได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำเพราะว่า มีภูมิประเทศเป็นที่สูงข่มซึ่งในทางการยุทธนั้นก็มักจะยึดพื้นที่สูงเอาไว้ ตำราวิจัยสงครามไทยเราเรียกว่าครุฑนาม ก็คือการวางตำแหน่งอยู่บนที่สูงนั่นเอง ส่วนการวางตำแหน่งอยู่บริเวณ ตามแนวแม่น้ำเราเรียกว่านาคนาม การวางที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เส้นทางคมนาคม เราเรียกว่าสุนัขนาม นี่ก็คือตำราพิชัยสงครามซึ่งเรียนกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เราก็เริ่มเลิกทิ้งไปและหันมาใช้ตำราของฝรั่งขึ้นมาทดแทนก็เป็นที่น่าเสียดายว่า พิชัยสงครามไทยสูญหายไปมากมายมหาศาล และการศึกษาในโรงเรียนทหารของเราเนี่ยก็จะล่อฝรั่งมาทั้งหมดดังนั้น หลักการวิธีคิดแบบเดิมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีใครได้ให้ความสนใจมากนัก เมื่อเวียดนามเหนือระดมกำลังพลพร้อมกับ ยานเกราะไม่ว่าจะเป็น PT 76 และ T34 เนี่ย เตรียมการเข้าตีกองพัน 609 ก็ระดมยิงด้วยอาวุธหนัก อย่างรุนแรงหลายวันติดต่อกัน กำลังพลของเราก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆเนื่องจากไม่สามารถจะตรวจการเห็นที่หมายของข้าศึกได้อย่างชัดเจน ตรงกันข้ามข้าศึกมันรู้ที่ตั้งของกองพันเพราะว่าจุดตั้งรับมันเป็นจุดที่ตายตัวอยู่ในจุดที่เป็น ที่ที่เหมาะสมที่สุดในการตั้งรับการโจมตี กำลังพลร่อยหรอลงไปจนกระทั่ง ผู้บัญชาการในนั้นก็คือร้อยโทชูเกียรติ สินค้าเจริญ ตำแหน่งท่านเป็นฟอ3 ขอขยายความสักนิดหนึ่งว่าความคำย่อของทหารที่เรียกว่าฟอนู่นฟอนี้คืออะไร ในระดับกองพันนั้น มันจะมีการแบ่งฝ่ายอำนวยการหลักออกเป็น4ฝ่ายอำนวยการด้วยกันมีคำย่อว่าฟอ ฟอ1ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกำลังพล ไม่ว่าจะเรื่องการบาดเจ็บล้มตายกำลังพลทดแทนรวมถึงการควบคุมเชลยศึก หรือข้าศึกที่เราจับได้ทั้งหมดนี้ ก็คือทางด้าน HR นั่นเอง สมัยนี้เราก็เรียกว่า Human Resource Management ทหารเรียกว่าฝ่ายบริการสายที่1ฝ่ายบริการสายที่2หรือฟ2ดูแลเรื่องการข่าว ไม่เป็นข่าวกรองทางยุทธวิธีข่าวกรองทางยุทธศาสตร์ และข่าวกรอง ในสนามรบ การข่าวทั้งหมดอยู่ที่ฟ2ฟ3นั้นเป็นกำลังในการที่จะจัดดูแลเรื่องการฝึกและยุทธการ การฝึกนี่ก็เป็นเรื่องปกติของทหารเป็นหน้าที่ของฟ3ส่วนการยุทธการก็คือการวางแผนการยุทธการออกคำสั่งยุทธการการควบคุมการกำกับดูแลดังนั้นในภารกิจทหารที่เป็นหน่วยรบอยู่ในที่ตั้งนั้นงานของฟ3นั้นเป็นงานที่ออกไปเผชิญหน้ากับข้าศึกฟ2เป็นงานที่จะส่งข่าวสารข้อมูลให้กับฟ3ฟ1เป็นการเตรียมการด้วยกำลังพล ถ้าหากมีการสูญเสียก็ต้องจัดหากำลังพลมาทดแทน ส่วนฟ4ดูแลเรื่องเกี่ยวกับกิจการการส่งกำลังบำรุง การส่งกำลังบำรุงก็มีอยู่หลายสายเช่น มีคำย่อว่าสป คือสิ่งอุปกรณ์ สิ่งอุปกรณ์สป1ก็คือเกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์ภัณฑ์ทั้งหลายสป2เป็นอุปกรณ์ในอัตราการจัด ถ้าเป็นอัตราการจัด จะมีการกำหนดไว้แล้วเช่นว่าในกองพันทหารราบจะต้องมีอาวุธปืนพกกี่กระบอกมีปืนเล็กยาวมีเครื่องยิง จรวดต่อสู้รถถังมีกระสุนเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มของสปสทั้งสิ้นคือเป็นการตั้งอัตราการจัดที่อยู่ในภารกิจที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะดูแลตาม checklist นี้สป3ครอบคลุมในเรื่องเชื้อเพลิงไขข้น จาระบีเนี่ยทางทหารเราเรียกว่าไขข้น ส่วนเชื้อเพลิง เราก็เรียกว่าสว3สว3มักจะที่จริงความหมายมันรวมถึงทั้งเชื้อเพลิงและไขข้นและน้ำมันหล่อลื่นต่างๆด้วย แต่ปกติถ้าเราเอ่ยถึงสป3ท่านก็ต้องนึกถึงเชื้อเพลิงไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงทั้งเบนซินและดีเซล ส่วนสป4สป4นั่นดูแล เกี่ยวกับเรื่องสิ่งอุปกรณ์ที่ไม่อยู่ในอัตราการจัด เช่น ลวดหนาม สังกะสีในการมุงหลังคา กระสอบทรายพวกนี้ไม่นอกเหนือจากที่สป2ดูแลก็คือสป3 โดยไอ้สิ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ อยู่ในความรับผิดชอบของฝอ4ฝ่ายอำนวยการสายที่4นั้นท่านชูเกียรติท่านทำหน้าที่เป็นฝ3และก็ถือว่าอาวุโสสูงสุดในบรรดาฝอทั้งหลาย ถ้าคุณชาบาดเจ็บล้มตายไป เป็นผู้พันรองผู้พัน คนถัดมาก็คือฝ3นั่นเองที่ต้องขึ้นทำหน้าที่เป็นผู้ชาโดยอัตโนมัติ ในหน่วยทหารจะไม่มีวันขาดผู้บัญชา ไม่ว่าจะล้มตายไปเท่าไหร่นอกจากเหลือคนเดียว ถ้าเหลือกันอยู่2คนเป็นพลทหารทั้งคู่ เราก็จะต้องวัดอาวุโสกันอีกว่าไอ้พลทหาร2คนเนี่ย ใคร เข้ามารับราชการก่อนใครเข้าราชการทีหลังคนเข้าราชการก่อนก็ถือว่าอาวุโสถือว่าเป็นผู้บัญชา คนเข้าทีหลังก็ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าเข้ามาพร้อมกัน ก็ต้องดูอายุ ต้องดูตำแหน่งถ้าดูอายุเท่ากันเข้ามาพร้อมกันต้องดูตำแหน่ง คนหนึ่ง เคยตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับหมู่อีกคนหนึ่งเป็น ทหารลูกแถวไอ้รองผู้บังคับหมู่นั้นก็จะต้องเป็น ผู้บังคับบัญชา ดังนั้นไม่ว่าจะเหลือกี่คนถ้าหากเหลือคนเดียวนั่นแหละก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องผู้บัญชาแต่หากมี2คนขึ้นไปมันจะต้องมีการแบ่งตามอาวุโสกันเสมอเพื่อการสั่งงาน หลังจากที่เวียดนามเหนือระดมยิงปืนใหญ่130เข้าใส่ BC หรือกองพัน609อย่างหนัก ผู้ชาก็ไม่เหลือก็เหลือฟ3คนเดียวก็คือร้อยโทชูเกียรติอายุก็แค่เด็กๆเท่านั้นเอง ก็ขึ้นมาเป็นผู้กองพัน แล้วเวียดนามพอถึงเวลาเนี่ยมันก็เรดฐานคือ บุกโจมตีทุกด้าน ในการตั้งรับเนี่ยเราเรียกการยิงครั้งสุดท้ายนี่ว่าการยิงต้านทานครั้งสุดท้าย คือเราจะต้องเททุกอย่างเข้าใส่ข้าศึก ไม่ว่าจะเป็นปืนอาวุธหนัก ปืนกล อาวุธประจำกาย ก้อนหินถ้าเข้าใกล้จริงก็ซัดกันด้วยดาบ ก็คือแนวระหว่างป้องกันขั้นสุดท้ายก็คือเป็นจุดที่ไม่ยอมให้ข้าศึกขึ้นมาบนฐานได้ ทหารก็ติดดาบ ดาบ M16 กับดาบอาก้าพอกันถ้าโดนเข้าไปก็ตายเหมือนกันก็ฟัดกันนัวไปหมดจนกระทั่ง ท่านชูเกียรติซึ่งมีชื่อ ในขณะที่ทำงานในกองทัพลาวว่าอินทนิลนั้นน่ะ เห็นว่าเหลือกำลังเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายุทธวิธีคลื่นมนุษย์เนี่ยมันกระแทกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเขาระดมกำลังมากที่สุดในจุดเล็กๆซึ่งก็ทำให้แนวต้านทานเนี่ยไม่สามารถจะต้านทานได้ถึงจุดสุดท้ายท่านก็เลยวิทยุ จะเรียกฐานปืนใหญ่ทั้งชรและชต ให้ยิงกระสุนแต่อากาศเหนือฐานของท่าน การยิงกระสุนแต่อากาศเนี่ยมันมีอำนาจการทำลายล้างสูงมาก ปกติแล้วปืนใหญ่ถ้ายิงกระสุนธรรมดาลงไประเบิดตามที่พื้นดิน สะเก็ดระเบิดก็กระจายไปมันยังมีมุมที่จะสามารถจะเป็นมุมอับที่ข้าศึกอาจจะไม่โดน แต่การแตกจากอากาศเหนือหัวเนี่ยมันจะสาดสะเก็ดออกไปได้ไกลและอำนาจการทำลายสูงที่สุด เราก็ใช้กระสุนแต่อากาศนี้เป็นประจำระยะเวลาใกล้ที่สุดท่านผู้ชมอาจจะลืมไปแล้ว ในปี 2553 ในยุคของนายอภิสิทธิ์ ไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลายแห่กันไปอยู่ในเขมร ฮุนเซนเหิมเกริม มีไอเหลี่ยมมีนายวิสาก็แต่งเพลงเยินยอสรรเสริญฮุนเซน ฮุนเซน ถือโอกาสส่งกองพันรถถัง รุกเข้ามาตามแนวชายแดนไทย ปรากฏว่า ปืนใหญ่ยังไม่สู่เข้าสู่ที่ตั้ง ก็เริ่มเคลื่อนไปดังนั้นหน่วยทหารที่ตั้งรับไอ้พวกกองทัพเขมรในปี 2553 นี่เองนะถ้าท่าน สนใจกลับไปดูข่าวนี้ยังมีมากมายแต่คนไทยเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เพราะมัวแต่ไปบ้าไอ้เรื่องเพื่อไอ้เสื้อแดงบ้าบอแล้วก็ดาราทั้งหลายเนี่ย ในช่วงนั้นน่ะถ้าหากเราไม่มีกระสุนแต่อากาศพอเนี่ย ยานเกราะของเขมรก็คงจะลุกเข้ามาได้ ลึกพอสมควร ปกติแล้วยานเกราะเนี่ยมันก็จะมีจุดอ่อนบริเวณใต้ท้องและบริเวณด้านบน เกราะจะหนาบริเวณด้านหน้าและด้านข้างนะด้านหน้าและด้านข้าง ดังนั้นกระสุนแต่อากาศก็สามารถทำลายยานเกราะเขมรได้จนนายฮุนมาเน็ต ลูกชายของฮุนเซนซึ่งมันจบจากเรียนในรอยเวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกานั้น ก็ได้รับบาดเจ็บ รถถังของเขมรละลายเป็นกองพัน เหตุที่มันเข้ามาได้ก็เพราะว่า รัฐบาลนายชวนไปหลงกลเลดี้ไดอาน่า ที่เราแซ่ซ้องกันใหญ่นะครับที่ประสบอุบัติเหตุก็เสียชีวิตไปแล้ว จากการลงนามในอนุสัญญาออตตาวา ที่แคนาดา บอกว่ากองทัพไทยจะไม่ใช้ทุ่นระเบิด นับตั้งแต่นายชวนไปลงนามในครั้งนั้น เราก็ถอน กับระเบิดทั้งหลายออกจากอัตรายุทโธปกรณ์ในกองทัพ ทั้งที่ไอ้กับระเบิดเนี่ยเป็นอาวุธในการ ป้องกันประเทศได้เป็นอย่างดี เมื่อไม่มีกับระเบิด ยานเกราะของฮุนเซนก็ลุกเข้ามา ได้อย่างสะดวกสบาย ถ้าหากไม่ได้รับกระสุนแต่อากาศของไทยไปรับประทาน มันก็คงเหิมเกริมมากกว่านี้ ก็ทำให้กองพันของมันละลายไปทั้งกองพันและไอ้ฮุนมาเน็ตก็บาดเจ็บด้วยเช่นกัน ท่านอินทนิล วิทยุ เรียกหน่วยปืนใหญ่สนับสนุนให้ทำการยิงกระสุนแต่อากาศเหนือฐานของท่านเพราะฐานเวียดมันลุกเข้ามาสู่บริเวณฐานแล้วทั้งยานเกราะและก็กำลังฐานราบ ไม่สามารถจะต้านทานได้แน่นอน ผบ.หน่วยทหารปืนใหญ่ก็ตอบกลับไปว่าแน่ใจไหมเพราะว่าถ้าหากใช้กระสุนแต่อากาศเนี่ยกระสุนมันไม่มีตานะ ตูมเข้าไปเนี่ยมันก็โดนทุกคนทั้งฝ่ายเราและฝ่ายข้าศึก ท่านก็ตอบกลับมาอย่างมั่นใจ บอกว่ายอม เสียชีวิตในการนี้ แต่ไงก็ตามให้ข้าศึกยึดที่มั่น BC 609 ไม่ได้ เมื่อได้รับการยืนยันอย่างนั้นแล้ว หน่วยทหารปืนใหญ่ก็ระดมยิงกระสุนแต่อากาศขึ้นไปทำลายพื้นที่เหนือกองพัน609 วันรุ่งขึ้น จากการลาดตระเวนทางอากาศ ก็พบศพทหารเวียดและทหารไทย ที่ทำงานในกองทัพลาว ตายเกลื่อนอยู่ในพื้นที่นั้นแต่ไอ้พวกเวียดก็ถูกทำลายมากมายจนยอมรับการสูญเสียไม่ได้และมันก็ต้องถอนกำลังกลับไป นี่ก็คือวีรกรรมของวีรบุรุษนักรบไทยอีกท่านหนึ่ง ซึ่งถึงแม้อายุจะไม่มากอนาคตก็ยังยาวไกล แต่ท่านก็ยอมเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพราะท่านเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านทำว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะท่านรบป้องกันประเทศป้องกันประเทศไทยไม่ใช่รบป้องกันประเทศลาวเนื่องจากถ้าหากปล่อยให้ไอ้เวียดมันยึดครองลาวได้ยึดครองเขมรได้มันก็ต้องเล่นงานไทยแน่นอนและมันก็กระทำจริงๆในยุคของท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ซึ่งถ้าท่านสนใจก็จะเล่าให้ฟังว่ามันเตรียมการทำลายประเทศเราต้องการจะตัด16จังหวัดภาคอีสานและใช้นครราชสีมาเป็น เมืองหลักของมันในการรุกเข้ายึดประเทศไทยทั้งประเทศในยุคของท่านพลเอกเปรมนั่นเอง ดังนั้นร้อยโทชูเกียรติ สินค้าเจริญจึงเป็นนักรบกล้าที่ขอนำมาสรรเสริญ สดุดีวีรกรรมของท่านในพื้นที่นี้ ในสงครามเมืองลาว ยังมีวีรกรรมนักรบไทยอีกมากมายหลายท่าน ครั้งต่อไปจะเล่าให้ท่านฟังถึงวีรกรรมของนายทานทารา ซึ่ง ทำลายกำลังรบของเวียด เป็นจำนวนนับพันคนโดยใช้นาปาล์มซึ่งท่านประดิษฐ์ขึ้นมาเอง โอกาสต่อไปผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจ คนไทยยุคนี้ไม่รู้จัก วีรบุรุษของเราเลยเพราะว่าไม่มีหน่วยงานใดใส่ใจที่จะส่งเสริม ก็ช่างหัวมัน แต่รายการนี้จะส่งเสริมและถ้าท่านเห็นว่ามันสามารถจะช่วยให้คนไทยเรามีความรักชาติมีความภูมิใจในชาติ มีความหยิ่งในศักดิ์ศรี ก็ขอเวลาได้กระจายกันต่อไปเด็กรุ่นหลังมันจะได้รู้ว่าที่มันอยู่กันสุขสบายได้เล่นเกมโปเกมอนบ้าๆบอๆอะไรของมันนั่นได้แต่งหน้าแต่งตัวเป็นไอเด็กเกาหลีนั่นน่ะ เพราะว่าวีรบุรุษสมัยก่อนเนี่ยเขาพลีชีพพลีเลือดเนื้อให้พวกมันได้สุขสบายดังเช่นทุกวันนี้ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ